โอเคก็สวัสดีครับผม ก็อยู่กับผม HolyCheeseMan แล้วเกมเหลี่ยมๆอีกแล้ว นี่ ไม้แบบไม้กระบองอย่างเท่เลย เกมนี้ก็เราได้อยู่ในโลก ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โลกที่ เออซอมบี้บุกนะ นี่ล้อมรั้วเต็มไปหมดเลย เชื้อซอมบี้ระบาด ซอมบี้อโพคาลิปส์ เอาดูสิ เอาติดห้อง โอเค กลับมาแล้ว ก็คือผมหาห้องไปราวๆสิบนาทีแล้วแบบว่า ไม่มีคนให้ผมเข้าห้องเลยนะ ผมก็เลยต้องไปใส่โค้ด ใส่โค้ดแล้วก็สุ่มของ ไม่ได้ดูเลยว่ากระบองทำอะไรได้ เออ ก็สุ่มใช้กีตาร์มา เออ นี่มีสัตว์เลี้ยงด้วย มีจระเข้ มีกีตาร์อย่างเท่เลยแมวโอ้ยเท่จัด เออ เรา มารับภารกิจกำจัด ซอมบี้ในโรงเรียน เพื่อที่เราจะมีที่อยู่บนโลกได้อย่างสบายใจ นี่ไปเลยเพื่อน เฮ้ย นี่มาดูเลยดีดกีตาร์ให้ฟัง โอ้ยเท่ เท่จัด แต่วิ่งตามเพื่อนไม่ทัน อะไรวะ โอเค ชั้นสาม เอิมเอิมโอ้ ระเบิดรอบตัว แล้วก็โอ้ยอะไรตดใส่กระเด็น โอเคตายแล้ว เอาเคลียร์หมดห้องแล้ว โอ้ยเพื่อนไม่รอมั่งอ่ะ ไม่เป็นไร น่าจะปีสักที่ให้เราได้โชว์ เกมมันชุลมุนมากเลยนะ ดูดิ เอฟเฟกต์มันแบบ ห้องมีนิดเดียวอ่ะ เฮ้ยแล้วผมดีด ผมดีด skill สองอะ skill X แล้วมันแบบเกือบทั่วห้องเลยนะ เออ ส่วน skill หนึ่งมันดีด ดีดทีเดียว เฮ้ยโหลดโอ้เพื่อน เพื่อนฟันตั้งแต่โหลดยังไม่ขึ้น โอ้โอ้โอ้กูถลายมาอีกห้อง ไม่มีระเบิดเลย โอ้ มีดีดทีเดียว ดีดรอบตัวแล้วก็ สไลด์ เท่ เท่จัด ใครที่ไหนเขาไปสไลด์ใส่ซอมบี้วะ แม่งสไลด์สไลด์ทะลุห้องเลย อะ มาโซนถัดไปแล้ว ยังไงต่อ กำจัดซอมบี้ยาวๆเลยเหรอ โอ้ยโอ้ยหืมแม่งน้ำเขียว พ่น หยุดพ่น ปึ๊บ เอาโอเค โอ้ย เชฟเฮ้ยเชฟ โอ้โหโรงเรียนใช้เชฟอย่างนี้เลย แต่เชฟกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วโอเค โอ้ ตอนนี้เราก็มาถึงดาดฟ้าแล้วไม่ดาดฟ้าเป็นลูกกรงห้องๆอย่างนี้คือไม่เป็นไร แต่มีลูกกรงถูกแล้ว มีแวมไพร์ด้วย ซอมบี้บุกซอมบี้โอโคคาลิปมีแวมไพร์ ไม่เป็นไร นี่ แวมไพร์ก็ต้องฟังเพลงโดน ฟาดด้วยเสียง เมโลดี้ โอ้โห โอ้เจ็บ ชุด ดีดอันติ เอา นี่เล่นกีตาร์ให้ฟัง โอ้ยเป็นไง เสียงเพราะสนอหู ขึ้นสวรรค์เลยอ่ะเพื่อนกูก็ขึ้น เพื่อน เพื่อน เออยังอยู่ อ้าวออกไปแล้วเหรอ ไม่รู้ โอ้นี่โอ้ยโดดลง ว้าวสไลด์เอ้าขึ้นไม่ได้ติด มัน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 ไม่ค่อยโดนยากไง มันมันต้องคือมันระยะกว้างนะ skill โอ้เรดิโอโอเคเราเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้ว อ่า เรียกเรดิโอเพื่อขอความช่วยเหลือ เฮ้ย เฮ้ยสวัยสามนาทีเลยเหรอ โอ้ยนานไปเปล่า ปึ๊บ ฟาด โอ้ยแม่งโอ้ระเบิดระเบิด ระเบิดระเบิดนี่สไลด์ เข้าไปแดนในผงชน เออ ลิ้นพัน นี่เพื่อน นี่ให้เพื่อนแทงไป เดี๋ยวดีดกีตาร์ให้ฟัง แมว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนปิด แล้วทำไม skill ผมมันไปตรงนั้นวะ skill ผมพุ่งผ่านซอมบี้ไปเฉยเลย เออ ดีดตรงนี้ไปโดนตรงนู้นเฉยเลยนะ เนี่ย เอ้ยดีดไม่โดน มันเล็งยังไงวะ skill วิ่งก่อนรวบมันโอเคนี่แล้วก็ดีด It's time โชว์ไทม์ ตายระเบิด เก็บเก็บเก็บ เฮ้ย เฮ้ยระเบิดโอ้สไลด์หนีมาหาเพื่อนกัน ไปไปไป โอเค สามเพื่อนมันอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง ไหนดูสิ อ่ะ รวบมอน รวบมอนแล้วก็ตี ตึมตึมตึมโอ้ยไม่ตาย ไม่ตายเหรอสู เฮ้ยนี่สไลด์โอ้สไลด์ สไลด์แล้วหาย เออ skill หนึ่งผมทะลุมอนอีกแล้วอ่ะ ตี ระเบิดโอ้ยไม่โดนด้วย ต้องเว้นต้องเว้นระยะหน่อยนึงแล้วค่อย skill หนึ่ง งั้นไม่ได้ ทุก skill ต้องเว้นระยะหมดเลย ถึงจะใช้ได้ นี่ รวบมอนมาแล้วก็สไลด์ใส่ Rider Kick ผมผมผม นี่ นี่วิ่งมาหาเพื่อนมันก็ดีด เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนใช้ติ ไหนดู ชักดาบ ไม่ดาบอะไรวะ ดาบใหญ่ ตุ้มตุ้ม วิ่งเข้าบ้านเข้าบ้านทำไมแคบออกไป โอ้ยติด วิ่งก่อน ตรงนี้อย่างแคบเลยเฮ้ยนักบาส นี่ปิดสองทางเฮ้ยวิ่งหนี นี่ผมตาม วิ่งหนีไม่พ้นหรอก skill เราไกลมาก เฮ้ยนี่เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว แล้วตัวใหญ่เนี่ยพี่เบิ้มเนี่ย ช่างมันไม่สน เออเด็กมาเรียนก็จะมีพี่เบิ้มยืนดูอยู่ตรงนี้ ซึ่งเออช่างมัน ดูซิ ขึ้นยังหอ เพื่อน หอตรงนั้นเพื่อนเป็นซากไปแล้ว อ่า เฮ้ย ผมกด skill แล้วทำไมมันไปขึ้นตรงนู้นล่ะ เฮ้ยแล้วตัวผมอยู่นู่น เฮ้ย น่าไปละ <laughs> ตัว ใจติดเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วแต่ตัวยังไม่ติดเอ้า เพื่อนตาย ตายหมดเลยล่ะ เอ้าเพื่อนไม่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เหรอ โอเคไม่เป็นไร ได้ตังค์เกือบสองหมื่นกับ เอ็กซ์ พี บลาบลาบลา โอเค ก็ ภารกิจเคลียร์โรงเรียน ก็สำเร็จไปแล้ว เราได้พื้นที่โรงเรียนมาใช้แล้วทุกคน ทีนี้นักเรียนก็จะมีที่เรียน ไว้พบกันภารกิจหน้า สวัสดีครับผม บายบาย